ขอโอกาสพระเถระและพระสาธมิกสวดปาติโมกข์นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อัจฉุโปสัทโธปัณณรโส ยะติสังคัสสะปะตะกลังสังโฆอุโปสัทธังกริยะ ปาติโมกขังอุดิเสยะ กิงสังคัสสะปุภกิจังปริสุทธิงอายสมันโตอโรเจธาปาติโมกขังอุติสิสามิ ตังสเพวสันตาสาธุกังสุโนมมนสิกโรมะยสสิยาอปติโสอวิกรยาอสัตติยาอปติยาตุนหิภวิตพัง ตุนหิภาเวนะโคปนายสมันเตปริสุทธาทิเวทิสามิ ยะถาโคปนะปเจกบุทธัสสะเวยกรณังโหติเอวเมวังเอวารุปายาปริชายยาวตติยังอนุสาวิตังโหติ โยปนะภิกขุยาวตติยังอนุสาวิยมเนสระมโนสันติงอาปติงนาวิกรยะสัมปชานามุสาวาทัสสะโหติ สัมปชานามุสาวาโทโคปนายสมันโตอันตรายิโกธัมโมวุโตภควตาตัสมาสระมาเนนะภิกขุนาอปเนนะวิสุทธาเปเขนะสันติอาปติอาวิกาตภา อาวิกตาหิสาภาสุโหตินิทานังนิธิตัง